นะครับตรังกรุงเทพนะครับวันนี้ทำขบวนโดย GEA 4549 ครับ นะครับ4549นะครับ GEA 4549 นะครับ ทำขบวน ด่วนที่84นะครับวันนี้พ่วงตู้นอนชั้นหนึ่งมาหนึ่ง อันสตอม4303ครับ โอ้โหไม่เห็นนานนะครับ อันสตอม4303นะครับ นี่มีตู้บชสมาด้วยนะ GEA 4554นะครับ มีขบวน ด่วนพิเศษที่43นะครับหลีกให้ที่ทาง2นะครับสำหรับขบวนรถเร็วที่172วันนี้ทำเวลาดีนะครับ นี่นะครับ ที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ รถเร็วที่172นะครับต้นทางสุไหงโกลกไปทางกรุงเทพนะครับ จอดที่ชุมทางหนองปลาดุก กำลังเคลื่อนตัวออกแล้วนะครับ ขบวนนี้ยาวมากๆเลยนะครับสำหรับ รถเร็วที่172นะครับ พ่วงปรับอากาศชั้น2มา5คันเลยนะครับ เดี๋ยวรถเร็วที่172นะครับเคลื่อนขบวนไปแล้วนะครับก็ จะเป็นขบวนด่วนพิเศษที่43นะครับเคลื่อนตัวออกจาก ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ยาวมากเลยครับ หัวขบวนถึงที่กั้นทางด้านเหนือแล้วนะครับ ท้ายขบวนยังไม่สุดเลยครับ นี่นะครับไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ลายธงชาติครับ นี่นะครับ ฮิตาชิ4516นะครับ ทำขบวนรถเร็วที่171นะครับ อีกประมาณ1 กิโลเมตรนะครับจะถึงสถานีบ้านโป่งนะครับ อัมสตอม4221 4221นะครับ รุ่น AD 24 C AHK นะครับ หัวรถจักรคันนี้ผลิตจากประเทศเยอรมันนะครับ ได้ลิขสิทธิ์ โครงประธานนะครับจากอันซอมนะครับ บริษัท กรุ๊ปแล้วก็บริษัทเฮนเซลนะฮะ ได้ลิขสิทธิ์จากอันซอมนะครับในการ ผลิต 20 กว่านาทีนะครับ ทำขบวนโดยอันซอม4214นะครับ อันซอม4214นะครับทำขบวนโดยอันซอมนะครับ4303นะครับ อันซอม4303นะครับทำขบวน ธรรมดาที่261นะครับ ทำขบวนโดย GEA Mickey Mouse เลยครับ ขบวน255นะครับขบวนธรรมดา255นะครับ มิกกี้เมาส์4553ครับ ฮิตาชิ4513ครับผม ฮิตาชิ4513ทำขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัตน์ที่31นะครับต้นทางกรุงเทพไปทางชุมทางหาดใหญ่ ขบวนนี้เป็นรถนั่ง เป็นรถนอนปรับอากาศนะครับชั้น1ชั้น2นะครับทั้งขบวนเลยนะครับ นี่นะครับ911แล้วก็909นะครับ เดี๋ยวจะมาถอดขบวนที่นี่นะครับ นี่นะครับวิ่งพ่วงกันมานะครับแล้วก็มาถอดขบวนที่นี่นะครับ ขบวน909นำหน้านะครับแล้วก็ขบวน911นะครับ เป็นขบวนพ่วงท้ายนะครับ ขบวน 909 ด้านหน้านะครับ ต้นทางกรุงเทพไปทางน้ำตกนะครับ ส่วนขบวนหลังนะครับ เป็นกรุงเทพสวนสนปฏิพัฒน์นะครับ หลุดแล้วนะครับ ขบวนสินค้านะครับ พัสดุห่อส่งด่วนนะครับ ที่ 985 นะครับ วันนี้ทำขบวนโดยอันตอมนะครับ อันสตอม 4222 นะครับ เลขสวยด้วยนะครับ วันนี้ อันสตอม 4222 ทำขบวน สินค้านะครับที่ 985 นะครับ พัสดุห่อส่งด่วนนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับ ต้นทางกรุงเทพนะครับ ไปทางสุไหงโกลกนะครับ เราฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุกชาแนลครับ